สวัสดีค่ะ
โกบอยดาวดัง TikTok ก็เนี่ย
อ่ะน้องกิ๊กจากสีกัปตันนะคะ วันนี้ก็มาออกบูธค่ะ วันนี้เรานำสีมาทั้งหมด สาม แบรนด์เลย ก็คือจะมีสี texture นะคะของ Imagica แล้วก็มีปามาสติก แล้วก็สีกัปตันค่ะ วันนี้นำมาจัดแสดงนะคะ อันนี้เป็นสีสร้างลายของกัปตันค่ะ
นอกจากสีแล้วเห็นมีอันนู้นด้วยเหรอ
อ๋อ
ยิบซ้ำ
ใช่ค่ะ เรามียิปซัมค่ะ
อ่าอันนี้จะเป็นผนังเบาครับ จะประหยัดทั้งค่าแรงแล้วค่าของอ่าทำงานง่ายสบาย
ยิบซ้ำเหรออันนี้เราผลิตเหรอ เป็นผลิตที่โครงเหล็กหรือว่าตัวผลิตตัวแผ่น
อ่าทั้งสองครับทั้งโครง
อ๋อ อันนี้กัปตันออกตัวเป็นยิบซ้ำออกมา
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ครับ
อ๋อภายในยิบซ้ำอย่างเดียวเนาะยิบซ้ำ
ใช่ครับใช่ครับ จะมีเอ่อฝ้ายิปซัมขนาดเก้ามิลด้วยนะครับ
อ๋อฮะ
ตอนนี้
อ๋อนี่ฝ้าตัวมีตัวสะท้อนความร้อน
กัปตันเพิ่งออกมาใหม่ครับ ใช่ครับเป็นมก
ใช่ไหม แล้วมีตัวกันชื้นไหมนี่ตัวกันชื้นโอเค
มีครับ
อ๋อเอาทุกอย่างเลยเนาะทาสีไม่พอขายฮอดฝ้าแบบนี้
ตัวมีตัวธรรมดาด้วย
โอเคโอเคดีดี
<laughs> ขายทั้งสีทั้งฝ้าครับ
ครับ ครับผมใช้กันอยู่แล้วกัปตัน
ครับ
ตึกตึกที่อุดรพี่น็อตก็เนี่ยพี่ธเนศโกบอยเขาให้ทาอยู่ใช้อยู่ใช้อยู่สามพันกว่าตารางเมตร
อุ้ยขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากครับ สีเราอยู่มานาน สี่สิบ ปีแล้วครับรับรองคุณภาพดีเยี่ยมครับ
ได้ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ